วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีซื้อตัวเทรนนะครับผมในการมาเทรนนักเตะนะ แล้วก็มาหานักเตะที่เป็นตัวแบบการ์ดเงินการ์ดทองพวกเนี้ยหรือว่าการ์ด สีน้ำสีทองแดงนะครับผม แล้วเราก็มาหาดู แบบนี้นะครับ วิธีสังเกตว่าตัวไหนขายไม่ขายเนี่ย ก็จะมีวิธีก็คือ ถ้าเป็นสีฟ้าๆเนี่ยแสดงว่าขาย ถ้าเป็นสีแดงๆเนี่ยแสดงว่ามีคนตั้งซื้อเยอะ นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งซื้อเป็นว่าเล่นนะ เมื่อก่อนมีเป็นพันตัว ผมเอาไปเทรนหมดแล้ว ไม่ได้โม้นะพูดจริง ผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนนักเตะมันเต็ม ผมต้องย่อยหมด เสียดายนักเตะเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเต็ม แบบนี้ครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด หรือไม่ก็มันจะมีอยู่อีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีที่ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า วิธีเนี้ย ให้เราไปที่การแลกเปลี่ยน แล้วไปที่การแลกเปลี่ยนนักเตะ กดเข้าไปที่เพิ่มแรงค์และการฝึกเนี่ย ตัวนี้มันจะสุ่มนักเตะ60ถึง85 ซึ่งต้องใช้ 1 ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมาก หรือประมาณ 1M เลยซึ่ง 1M นี่ถ้าเอาไปซื้อข้างนอก หรือว่าซื้อเองเนี่ย มันจะเสียเวลาสักหน่อย แต่อาจจะได้เป็นร้อยกว่าตัวเลย หรือบางทีก็เป็น 300-400 ตัว เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็มารับตรงนี้ ตามนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีเวลาว่าง เมื่อก่อนมันเอานักเตะพวกนี้มาตี เม็ดขึ้นได้ แต่ตอนนี้มันอัปเดตใหม่มันต้องใช้เหรียญอย่างเดียวนะ ซึ่ง สิ่งเหมือนกัน แหม ก็ประมาณนี้สำหรับการซื้อตัวเทรนยังไงให้คุ้มๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหาสักตัวก่อนปิดคลิป ดูซิมีใครที่มันซื้อได้บ้าง นี่ไง มี เกอร์ฮาร์ดเป็นอะไรกับโจนาธานเบอร์คาร์ดวะเนี่ย ชื่อแม่งอย่างเหมือนเลย แล้วก็จาขอบ ขายอยู่2ตัว ก็ ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ